สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับแม่อ้อมทุกๆคนนะคะ ใครที่ติดตามแม่อ้อมก็จะเห็นว่าคลิปนี้แม่อ้อมเคยลงให้เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ เพื่อนๆคะนี่คือการให้ปุ๋ย หมักชีวภาพน้ำให้กับต้นเอบิวของ สวนเกษตรขยันดีแม่สายนะคะเพื่อน ดังนั้นนะคะต้นเอบิวของเราเนี่ยรากเขาจะไม่ลึกเนาะเขาจะอยู่บนผิวดิน เวลาที่เราให้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยหมักแบบนี้เนี่ยน้องจะดูดซึมไปเลี้ยงต้นได้ทันทีนะคะ จะไม่เหมือนกับที่เราใส่พวกปุ๋ยคอกที่เราหว่านลงโคนต้นแล้วก็ต้องรดน้ำแล้วก็รอเวลาในการที่จะดูดซึม มันอาจจะช้านิดนึงนะคะเพื่อนคะดังนั้นที่แม่อ้อมให้มาดูเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้ผลนี้เลยค่ะ มาให้เพื่อนๆได้ดูเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะ เราใส่ปุ๋ยไปเห็นไหมคะ พอมาอาทิตย์นี้นะคะ น้องดอกเต็มที่เลย บานเต็มที่เลยนะคะเพื่อนค่ะต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะเริ่มติดผลแล้วค่ะ แล้วดอกรุ่นนี้นะคะเพื่อน เราจะเก็บผลของเขา เราจะขายเราจะกินได้ก็ประมาณ ต้นเดือนเมษานะคะ สิ้นเดือนมีนาต้นเดือนเมษาเนี่ยเราได้เก็บแล้วค่ะ เพื่อนสังเกตดูจากต้นนี้มันจะมีผลที่ ติดเท่าไข่อยู่ในต้นด้วย แล้วก็เพราะว่าคนงานไม่ได้ส่องเข้าไปใกล้ๆค่ะ จริงๆมันจะมีต้นที่เริ่มที่เป็นผลเล็กๆนะคะ เล็กกว่านิ้วก้อยเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่เป็นดอกแล้วด้วยนะคะเพื่อนคะ ดังนั้นเนี่ย ที่เห็นอยู่ในถุงที่เราห่อเนี่ยก็เป็นของรุ่นที่แล้วเนาะเพื่อนเนาะ ดังนั้นนะคะ ทุกวันนี้ทางสวนเกษตรขยันดีก็ยังมีให้เก็บเรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เก็บเป็นวันละ100ตะกร้าเหมือนครั้งที่แล้วที่แม่อ้อมไปเมืองไทยเนาะ ดังนั้นนะคะวันนี้นะคะเพื่อนค่ะจะมาให้ผลของการให้ปุ๋ยที่เขาสามารถดูดซึมไปใช้ทันทีได้เลย เห็นไหมคะ อันนี้คือฤดูร้อนนะ ไม่มีน้ำนะคะเพื่อนคะแล้งมากๆนะ ที่เพื่อนๆเห็นใน คลองไส้ไก่ที่มีน้ำอยู่เนี่ยคือเป็นน้ำบาดาลที่เราสูบ มาจากใต้ดินนะ เพื่อที่จะมาเก็บไว้แล้วก็เอามาใช้กับต้นไม้ในยามที่มันแห้งจริงๆ เราก็จะต้องให้คนงานเนี่ยใช้เครื่องนะ ดูดแล้วก็รดเลยนะ เพื่อนลองไปคลิปดูในวิดีโอที่ผ่านๆมาแม่อ้อมไม่ใช่คลิปนะ น่าจะเป็นการไลฟ์สดมากกว่านะคะ ไปดูเลยนะคะ เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะ ทุกวันนี้ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ต้นเอบิวของเราจะเหี่ยวค่ะ คือเขามีน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นไม่พอนะคะเพื่อนคะ และหวังว่าต่อจากนี้ไปอีกไม่นานฟ้าฝนก็จะเมตตาเราและจะปล่อยน้ำฝนลงมาให้เรานะคะ <laughs> เพื่อนๆ ใครที่มีประสบการณ์ดีๆกับน้องเอบิว คุณอย่าลืมมาแบ่งปันกับแม่อ้อมด้วยนะ แม่อ้อมไม่อยากจะเป็นคนที่ให้อย่างเดียว แม่อ้อมอยากเป็นคนที่ได้รับจากเพื่อนด้วยค่ะ และขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ มีความสุขกับการทำต้นไม้ ปลูกต้นไม้เอบิวเนาะ แล้วถ้าใครที่ยังไม่ติดตามแม่อ้อมไว้เด้อ กดติดตามไว้นะคะ เวลาแม่ลงคลิปเนี่ย คุณจะได้เห็น